มาเรสก้าเซ็ง เชลซีถูกเบรนท์ฟอร์ดตีเจ๊าทดเจ็บ สองประตูต่อ สอง ศึกพรีเมียร์ลีก EnzoMaresca ครับกุนซือเชลซีออกอาการเสียดายสุดๆ หลังพาทีมพลาดชัยชนะในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เสมอกับเบรนท์ฟอร์ด สอง ประตูต่อ สอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา เกมนี้เบรนท์ฟอร์ดออกนำไปก่อนจากเควินชาเดอร์ในนาทีที่ สามสิบสอง ก่อนที่เชลซีจะแซงขึ้นนำในครึ่งหลังจากโคพาเมอร์นาทีที่ หกสิบเอ็ด และมอยเซสไกเซโดในนาทีที่ แปดสิบห้า ทำให้สิงห์บลูนั้นใกล้ที่จะคว้า สาม แต้มครับ แต่แล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม ฟาบิโอ คาวันโยก็ยิงตีเสมอให้กับเจ้าถิ่น จบเกมแบ่งแต้มกันไปฝั่งละ หนึ่ง คะแนน หลังจบเกมมาเรสกานั้นยอมรับว่าเชลซีทำได้ดีขึ้นในครึ่งหลัง แต่ความผิดพลาดในช่วงท้ายเกมทำให้ต้องชวดชัยชนะไปอย่างน่าเสียดาย